งวดนี้มาใหม่เจ้นุ๊กบารมีมหาเฮงและเลขเด็ดงวดนี้หลัง 3 ตัวแตกมาแล้ว 3 งวดติด เจ้นุ๊กบารมีมหาเฮงกลายเป็นที่พูดถึงอีกคนหนึ่งสำหรับกลุ่มคอหวยและนักเสี่ยงโชค หลังจากเคยได้เลขเด็ด 3 ตัวตรงมาแล้ว 3 งวดติด กำลังเป็นที่พูดถึงในกลุ่มคอหวยอีกคนหนึ่งสำหรับเจ้นุ๊กบารมีมหาเฮงหรือเจ้นุ๊กสำนักเลขเด็ด ที่เคยแนะแนวทางเลขเด็ด 3 ตัวตรงและเข้าเป้า ครบทั้ง 3 งวดจนทำให้กลายเป็นที่จับตามองของกลุ่มหวยนักเสี่ยงโชคเป็นจำนวนมาก อย่างงวดล่าสุดที่ผ่านมา 16 สิงหาคม 64 เจ้นุ๊กบารมีมหาเฮงก็ได้แนะแนวทาง 3 ตัวตรง 750 เข้าเป้าเต็มๆ ไม่ต้องสลับเลข แม้แต่ตัวเดียวทำเอาคอหวย หันมาตามเลขเด็ด จากเธอคนนี้เป็นจำนวนมาก งวดวันที่ 1 กันยายน 64 ล่าสุดเจ้นุ๊กบารมีมหาเฮงไม่รอช้าแอบปล่อยเลขเด็ดทั้ง 2 ตัวตรงและ 3 ตัวตรงมาให้คอหวย นักเสี่ยงโชคที่ติดตามเธออยู่ทางเฟซบุ๊กเพจเจ้นุ๊กสำนักเลขเด็ด 2 ได้ไปตามหาซื้อก่อน จะสร้างตำนาน 3 ตัวแตกงวดติดในงวดนี้ไปด้วยกัน ซึ่งแนะแนวว่า 1 กันยายน 64 จะได้สร้างตำนานไปพร้อมกัน 3 ตัวแตก โดยเป็นเศรษฐีมหาเฮงในงวดนี้ ลอตเตอรี่ 2 ตัวให้ 47 เลข 3 ตัวให้ 813 ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจาก Bike Today